อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วิทยากร หรือจะเรียกว่าอาจารย์มาก่อนเสมอ ไม่ใช่เพราะเราเก่งนะ แต่เป็นเพราะว่าเรารักษาเวลาละหมาดนะ เป็นสัญญาณระหว่างเรากับอัลลอฮ์เมื่อเข้าเวลาละหมาดก็ จงละหมาด เข้าเวลาละหมาดก็ให้เริ่มละหมาดได้ ไม่ต้องรอ นั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราเรารักษาเวลาละหมาด อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักษาเวลาให้กับเรา นะ ไม่ว่าจะงานไหนก็ตาม นั้นกลับมามองตัวเราครับพี่น้องว่าทุกวันนี้เรานัดนู่นนั่นนี่เรายังไปสายอยู่ไหม ถ้าเราไปสาย ก็อาจเป็นเพราะว่าเรานั้น ยังไม่รักษาเวลาละหมาด นะ ตั้งแต่ผมเป็นฟรีแลนซ์มาหลายปีน่าจะปีได้นะเจ็ดปีได้ละ มีไปสายจริงๆแค่ครั้งเดียวนะที่ครั้งเดียวที่นับได้เลยนะ ตอนนั้นก็อินชาอัลลอฮ์ไปตรงเวลาไปก่อนเวลาตลอด นะครับ ก็พยายามนะอินชาอัลลอฮ์ผมเองก็เหมือนกันนะรักษาเวลาละหมาด แล้วอัลลอฮ์จะรักษาเวลาของเรา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ระยอง Safety Training